สวัสดีค่ะ เจอน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้น้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ 5 ประตูนะคะ สายประหยัดน้ำมันไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ จัดปีใหม่ไม่น้อยมาให้นะคะ ในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ เป็นตัว All New เลยนะคะ ปี 2022 เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกับสภาพสวยรอบคันนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะออปชั่นใหม่มากนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ ใครอยากชอบอยากได้คันนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้กันเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ Toyota All New Yaris นะคะ 1.2 Sport นะคะ ปี 2022 ราคา 389,000 บาทนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดเรือเลยล้นๆนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่0 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะพี่จ๋าได้สีขาวนะคะ เป็นตัวสปอร์ตเนาะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถภายนอกและภายในกันเลยดีกว่าจ้านะคะ ในส่วนของโฉมหน้านะคะ จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ก่อนโฉม 24 นะคะ คันนี้จะเป็นโฉม 22 นะคะ ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะคะ มีที่ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ดวงไฟใสกริ้งเลยแม่จ๋านะคะ มีการตกแต่งนะไฟ daytime ให้นะคะ สวยๆ งามๆเลยคันนี้นะคะกระจังสีดำนะคะ โครเมียมนะคะ เป็นโลโก้สวยงามมากนะคะ ไม่มีรอยสนิมเลย
โลโก้สวยงามมากนะ
รายละเอียดด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สวยงามรอบคันนะคะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้อยางใหม่อย่างดีเลยนะคะ เป็นยางแม็กซิสนะคะ มาอย่างดีเลยค่ะพี่จ๋านะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะสี two-tone นะคะ เป็นสีที่เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ เข้ากับตัวสเกิร์ตนะคะจะออกสีแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เป็นสี two-tone ลงตัวสวยงามมากนะคะ ตัวสปอร์ตใช้งานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ คิ้วกันสาดนะคะ ก็มีมาให้ทุกบานแล้วนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ติดฟิล์มบล็อกแสงมาให้แล้วอย่างดีนะคะ ตัวจับนะคะ เป็นที่เบ้ามือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และในส่วนของตัวสีนะคะ มาพร้อมกับสีนะคะ สภาพสวยเดิมๆโรงงานเลยนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ร่องรอยการใช้งานแทบจะไม่มีเลยจ้ะแม่จ๋านะ ตัวกระจกนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถมากนะคะ มีไฟเลี้ยวมองข้างมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ นะจ๊ะ นี่นะคะ สวยๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในภายในแผงประตูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ นี่มาพร้อมกับแผงประตูสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ สภาพใหม่นะคะ ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับคอนโซลตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเช็ดถูง่ายนะคะ พี่จ๋าสภาพนะคะ 99% เลยทีเดียวนะคะ ตัวยางนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีผุไม่มีพังนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ พี่เดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ พี่ตัวยางต่างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ หัวโนยหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะจ๊ะนี่ค่ะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ พี่จ๋า นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหนังมาให้ด้วยนะคะ นะเข้ากับตัวสีรถเลยนะคะ มีตะเข็บสีน้ำเงินนะคะสภาพ 99.9% เลยคันนี้นะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดกันเลยนะคะพี่นะ นี่ ในส่วนของหัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะพี่นะจุด mark แต้มสีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แผ่นเพจต่างๆนะพี่นะยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะรายละเอียดเชื่อมต่อนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ สวยงามเดิมแท้นะพี่นะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อสีตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะพี่นะ รอยรองเท้ารอยปลา สะเก็ดหินนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยเลยคันนี้นะคะเพิ่งเข้าใหม่สวยมากนะคะพี่ นะเดี๋ยวเราดึงตัวยางให้ดูกันหน่อย โอ้โหจุดแมทอาร์คสวยมากนะคะ เรียงสวยเลยนะคะพี่นะ ไม่มีบุบเบี้ยวนะคะ ไม่มีสูญหาย ไม่มีสูญหายไม่มีบุบเบี้ยวเลยค่ะพี่จ๋านะคะสวยมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สวยงามเดิมรอบคันนะคะคันนี้นะคะใครอยากได้รีบจัดเลยพี่จ๋านะไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ราคาดีนะคะปีก็ใหม่เลขไมล์ก็น้อยนะพี่นะคันนี้ใครได้ไปว่าคุ้มค่าสุดๆอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะใครอยากได้นะคะในส่วนของตัว ยาริสนะคะแฮชแบ็ก5ประตูคันนี้นะคะมีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอนนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างดีกว่านะคะรายละเอียดรอบคันนะพี่นะสวยงามแท้เลยนะคะตัวสีนะคะเคาะกันให้ดูเลยว่าสีเดิมสีแท้ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดมาอย่างแน่นอนนะพี่นะดวงไฟนะคะใส่กลิ้งเลยพี่ดวงไฟใส่กลิ้งเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับตัวปลัดกระจกนะคะสวยๆงามๆเลยพี่จ๋าสวยๆงามๆเลยนะคะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะสภาพ 99% นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะก็เป็นตัวแฮชแบ็กเนาะเป็นทรง5ประตูนะคะจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจ๊ะ นี่สวยๆเลยนะคะ จะมีสเกิร์ตให้นะคะลืมให้ดูสเกิร์ตด้านข้างนะคะนี่มีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะคะพี่ นี่ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ สภาพใหม่มากนะพี่นะ สภาพ 100% เลยก็ว่าได้นะคะ สภาพดีมาก และเป็นสีที่เข้ากับตัวล้อมากอ่ะ เป็นล้อคือสีตัดกันมากอ่ะดำดำขาวเนาะทรงสปอร์ตนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะคันนี้สวยงามตอบโจทย์แน่นอนนะพี่นะเป็นยางเม็กซิสใหม่อย่างดีเลยนะคะ สภาพรายละเอียดต่างๆนะคะทรงสปอร์ตดูดีมากนะคะคันนี้ออปชั่นภายในคือล้นเยอะๆเลยพี่จ๋าคันนี้นะ นี่ เดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับภายในนะคะ คิ้วกันสาดก็มีให้นะคะคันนี้สวยงามเลย มาพร้อมกับแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะพี่จ๋าสภาพดูดีมากนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกับแผงประตูเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ ออปชั่นต่างๆนะคะ ไม่แพ้ใครนะพี่นะ ไม่ธรรมดาเลยคันนี้นะคะ มีความแบบ สวยๆ งามๆนะพี่นะ มีหนังตรงนี้ให้ด้วยนะคะสะอาดสะอ้านแวววับเลยนะคะ เรามีการทำสปานะคะ เช็ดถูดูแลนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะพี่นะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในรถกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับออปชั่นภายในรถนะคะ นี่ในส่วนของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคอนโซลนะคะ สีดำนะคะพี่จ๋าดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบจัดมาเลยนะคะ พี่จ๋าช้าหมดอดแน่นอนนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะได้หน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ ออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว A นะคะ จะเป็น แอร์ออโต้เช่นกันนะคะ คันนี้สวยงามตอบโจทย์มากนะคะ ใครอยากได้แฮชแบ็ก5ประตูปีใหม่นะคะ เล็กไม่น้อยนะคะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่จ๋านะคะ ไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ สีสวยมาก เป็นตัวสปอร์ตเนาะอย่างที่น้องเฟิร์นบอกว่าเป็นเครื่อง1,200นะคะ ตัวยาริสนะคะ เป็นตัวแบบสูบดีมากอะ่ะ ใครอยากได้ตัวยาริสแฮชแบ็กปีใหม่ๆนะคะตอบโจทย์มากเลยนะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ หาที่จอดง่ายเช่นกันนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะรถคันแรกในชีวิตนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นตัวยาริสนะคะ ขับง่าย ขับสะดวกและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ นี่สำหรับในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเนาะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ สวยงามมากเลยพี่จ๋า สภาพเบาะคือดูดีดูมีระดับระดับผู้บริหารเลยก็ว่าได้นะคะคันนี้ขับได้ทุกเพศทุกวัยนะพี่นะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ รถเป็นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ รถมันขายตัวตัวเองอยู่แล้วนะคะ ใครที่ออกไปแล้วนะคะ จะซื้อจะขายโตนะคะ ราคาไม่ตกเลยนะคะสำหรับยาริสบอกเลยว่าเป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ ขายดีตลอดกาลไม่มีใครไม่รู้จักโตโยต้ายาริสนะพี่นะขายดีนะ นี่เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยนะจ๊ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบจัดรีบจองกันมาได้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ สวยมากนะคะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ มีความเวลวับเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดทำสปาให้เรียบร้อยนะคะพี่จ๋าตัวท่อต่างๆนะคะคันหน้าไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะจ๊ะสภาพเดิมโรงงานมาเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะพี่นะนี่ ไม่มีรอยประจงประเจนะคะ ทุกตัวเลยพี่ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ จุด mark แต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่ดีนะคะ พี่นะ ไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันเลยพี่จ๋านะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดนะคะ ของแท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่สภาพใหม่อยู่เลยนะคะ พี่นี่นะฝากระโปรงของโตโยต้าเลยนะคะ พี่นี่ ตัวยางต่างๆนะคะ รายละเอียดเชื่อมต่อนะคะ สภาพยังดูดีมากนะคะ นี่ จุด mark แต้มสีก็ยังอยู่นะคะ พี่ จุด mark แต้มสียังอยู่เหมือนเดิมนะคะ จุด mark แต้มสียังอยู่จากเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ คันนี้บอกว่าสวยไร้ที่ติเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถสวยเกรด A มือสองนะคะ คุณภาพพรีเมียมนะพี่นะ ราคาก็ถูกปีใหม่นะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดเหลือเหลือล้นๆนะคะ รถสวยรถดีนะคะ รถมีคุณภาพนะคะ ของเรารับประกันทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100%เลยนะคะคันนี้นะคะ พี่อยากได้ก็รีบจัดมาเลยนะคะ สีขาวนานๆเข้ามาทีสักครั้งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวสปอร์ตด้วยนะคะ ใครสนใจรีบจัดรีบจองเลยคันนี้นะคะพี่จ๋าช้าหมดอดแน่นอนนะคะ และที่สำคัญของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วนะอย่างที่น้องเฟิร์นบอกไปนะคะ ย้ำกันให้ทุกคลิปเลยนะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ มากกว่า 274 จุดนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถไปนะคะ ยังมีเจ้าหน้าที่ช่างนะคะ ตรวจเช็คให้อีก 30 รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ของมันของเหลวนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ ตรวจสภาพขนส่งนะคะ เช็คระบบไฟระบบแอร์นะคะ เช็คให้ทั้งคันเลยนะพี่นะ บอกเลยว่ามีการล้างทำสปาให้นะคะ เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ ซื้อรถมือสองยังไงให้ได้เหมือนรถมือหนึ่งต้องที่เสรีไทยรถสวยนะคะ เสรีไทยรถสวยให้คุณมากกว่ารถมือสองนะคะ ท่านใดอยากจะได้นะคะ รีบจัดรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าออกง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะพี่จ๋า หรือว่าท่านใดที่มีพรรคพวกนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ สามารถให้เขามาดูรถได้นะคะ พาช่างมา 10-20 คนก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าทางร้านเราคัดมาแล้วนะคะ รถสวยรถดีนะคะ กว่าเราจะเอามาขายนะคะ แต่ละคันนะไม่ได้ซื้อมาแบบ ไม่ใช่สักแต่จะซื้อเข้ามานะแม้แต่ละคันมีที่มาที่ไปนะคะพี่ๆน้องเฟิร์นไม่ได้พูดเองนะคะ ไม่ได้มโนเข้าไปเองนะคะ น้องเฟิร์นมีหลักฐานจริงนะคะ มีใบ cer ให้ลูกค้า มีใบผลตรวจรถให้นะคะ ใครที่อยากมั่นใจนะคะ ในตัวสินค้าของน้องเฟิร์นนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ ของเราเชื่อถือได้นะคะ เรามี4สาขาแล้วนะคะสำหรับตอนนี้นะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะเป็นสำนักงานใหญ่เลยนะคะ ที่แถวมีนบุรีหนองจอกนะคะ แล้วก็สุราษฎร์ธานีภาคใต้นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ทางไปสนามบินนะคะ สุราษฎร์ธานีมี2สาขาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็โซนอีสานนะคะ จะอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะอำเภอโนนดินแดงนะคะ อยู่ที่ไหนเข้าไปดูรถที่นั่นได้เลยนะคะ ของเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ซื้อขายออนไลน์ 99% นะคะ รถที่ร้านนะคะ ขายออนไลน์ส่วนใหญ่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจัดรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะพี่นะคะ ในส่วนของทางร้านนะคะ มีการจ้างบริษัทชั้นนำนะคะ ตัวกลางจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นประเทศเยอรมนีนะคะ ต่างประเทศนะคะ มีการ ในส่วนของการจ้างนะคะ บริษัทชั้นนำตัวกลางนะคะ เราจ้างมาโดยเฉพาะเลยมาตรวจรถให้เรานะคะ มากกว่า 274 จุดนะพี่นะ มีการมาตรฐานมีใบ cer ให้นะคะ ยินดีส่งผลตรวจให้นะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านนะคะ เรายินดีส่งผลตรวจให้นะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะซื้อรถดีไหมนะคะ ที่เสรีไทยนะคะ ให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะ อยากได้รถสวย รถดี รถมีคุณภาพนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะพี่จ๋าสามารถมั่นใจได้เลยว่าของเราสวยจริงดีจริงนะพี่นะ และที่สำคัญนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ของเรามีไฟแนนซ์รองรับทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เชียงใหม่เชียงรายนะคะ หรือว่าจะเป็นภาคใต้นะคะในส่วนของยะลาปัตตานีนะคะนราธิวาสนะพี่นะ อยู่ที่ไหนจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพนะคะ ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของไฟแนนซ์เกียรตินาคินนะคะ ธนาชาติทหารไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ CIMB นะคะ SCB นะคะกรุงศรีออโต้นะคะทิปโก้โอริโคนะคะ รองรับทุกอาชีพนะคะ รองรับทุกเงื่อนไขนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกจังหวัดเลยนะคะ บอกเลยว่าท่านใดที่อยากจะได้รถไปไว้ใช้งานสักคันนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ สามารถโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 430 2688 นะคะ เบอร์ 083 430 2688 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ น้องเฟิร์นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะชมรถคันไหนนะคะ รุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถยกหูนะคะ หลังไมค์หาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ มัวแต่มองรถติดจองนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ให้ข้อมูลไม่ตรงจุดตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากทราบตรงไหนเพิ่มเติมนะพี่ๆนะ สามารถโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ